สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์นะครับ วันนี้อยู่ที่โซนช่างนะครับ พามาดูรถเข้าใหม่นะครับ ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี นะ ตัวนี้ขับสองนะครับ ขับเคลื่อนสองล้อปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนนานสูงสุดนะ คันนี้ได้ประมาณ เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ ค่างวดอยู่ประมาณประมาณ หมื่นสองพัน นะ สำหรับคันนี้ท่านใดมีรายได้เป็น สอง เท่าของค่างวดนะครับ สามารถออกได้คนเดียวเลยนะครับ ท่านใดเห็นคันนี้แล้วอยากได้นะ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์จัดให้ถึงที่เลย หากไม่สะดวกมารับรถด้วยตนเอง เราก็มีบริการรถสไลด์นะครับ จะส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ คิดเงินตามระยะทางนะครับ หากท่านใดสนใจนะ รีบติดต่อเข้ามาผมได้เลยนะครับ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า เบอร์โทรเนี่ยสามารถแอดไลน์ได้นะครับ ติดต่อเข้ามาผมได้เลยนะ ป๊อปเพชรยนต์นะครับ รถทุกคันนะครับที่นำเข้ามานะ ต้องบอกว่าคัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันนะครับ โดยบริษัทเพชรยนต์นะ เชื่อมั่นได้เลยนะว่ารถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอน ไม่มีกับไมค์กอไม้ ไม่มีกับสี ไม่มีเปลี่ยนสี ไม่มีเปลี่ยนเครื่องนะครับ เครื่องบล็อกเดิมเนาะ ไม่มีตัดต่อตัวถังและที่สำคัญเล่มไม่ชำรุดสูญหายแน่นอนนะครับ มั่นใจด้วยได้เลยนะครับ ด้วยประสบการณ์ด้านรถมือสองนะ เพชรยนต์เปิดมากว่า ยี่สิบสาม ปีแล้วนะครับ ตั้งอยู่บนพื้นที่ของตนเองนะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมินบุรีนะครับ เข้ามาดูมาชมตัวจริงได้นะ หากไม่ชอบรุ่นนี้นะ เราก็ยังมีอีกหลายรุ่นหลายคันนะครับ มีรถให้เลือกมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับ รถตู้ก็มีนะครับ รถ เอส ยู วี พี พี วี เอ็ม พี วี นะครับ มีหลายรุ่นเลยนะครับ สนใจเข้ามาชมได้นะ ยินดีให้บริการเลยนะครับ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับ หรือจะติดต่อมาทางผมก็ได้นะ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า ป๊อปเพชรยนต์นะครับ เดี๋ยวผมพาดูนะ บอกติดต่อเซลล์ป๊อปได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ รายละเอียดของตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ มาดูกันเนาะ ด้านหน้าฝากระโปรงนะครับ สวยมากนะ ตัวนี้เครื่อง สามพัน วี เอ็น Turbo นะครับ มีช่องดักอากาศอยู่ด้านบนฝากระโปรงนะ กระจังหน้าได้เป็นโครเมียมนะครับ หน้าแชมป์นะ หล่อๆนะครับ นี่ โครเมียมเงาๆเลย ไฟเป็นไฟ multi-reflector นะครับ ขออภัยไฟโปรเจคเตอร์นะครับ นี่ โปรเจคเตอร์ลูกแก้วกลมๆนะครับ นี่ โปรเจคเตอร์ไฟสว่างมากตัวนี้นะ ไฟไม่มีแตกไม่มีร้าว เจ้าของเดิมใส่ครอบไฟมาให้นะ ครอบไฟเป็นโครเมียมด้วยนะครับ รับกับกระจังหน้าเป็นอย่างดีเลยนะครับ สวยลงตัวนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะ ป้ายทะเบียนชลบุรีนะครับ ป้ายนี้จะไม่ได้ไปนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายกทมนะครับ ทะเบียนทุกคันเนี่ยจะต้องรถทุกคันเนี่ยจะต้องถูกโอนเข้าเพชรยนต์นะ แล้วป้ายทะเบียนน่ะจะต้องเปลี่ยนใหม่เป็นกรุงเทพนะครับ มาดูสีสันนะครับ ผิวพรรณนะด้านข้างเหลี่ยมสันต่างๆนะคมๆเลยนะครับ ตัวรถสวยมากนะครับ งานสีเนี่ยไม่มีลักยิ้ม ไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มนะครับ โป่งคิ้วซุ้มล้อต่างๆนะพวกยางไม่มีลอกนะครับนี่แน่นๆนะครับนี่สวยมากนะสีเงาเงาสีดำสวยมากเลยนะครับ มาดูในส่วนของล้อแม็กนะครับแม็กอลลอยแท้เดิมโรงงานนะรัดด้วยยางแม็กซิสนะครับยางปี ยี่สิบ นะครับตัวนี้นะนี่ ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซีรีส์ยางตัวนี้นะ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด แม็กขอบ สิบเจ็ด ยางปี ยี่สิบ นะครับ ดอกยางเนี่ยต้องบอกว่า เสื่อมสภาพแล้วนะ ดอกยางเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ยางโล้นหมดแล้วนะ <coughs> มาดูซุ้มล้อด้านในนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะ โช้คเดิมสปริงเดิมนะครับ ไม่มีรอยผุก่อนนะครับ ไม่มีรอยตัดต่อตกแต่งนะครับนี่ อันนี้คือสภาพเดิมๆเนาะ สวยมากนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะ ออกง่ายได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทนะครับ อาชีพค้าขายค้าขายออนไลน์นะครับ ธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเกษตรกร ออกได้ทุกอาชีพเลย ขอให้มีที่มาที่ไปของรายได้ชัดเจนเท่านั้นเองนะครับ บันไดนะครับ มีให้นะตรงรุ่นนะครับ บันไดเป็นสีดำนะแข็งแรงทนทาน กระจกของเขาเนี่ยเป็น พับและปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ มีไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยนะครับ ฟิล์มรอบคันประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาพร้อมกับกันศาสตร์ของ Fortuner ตรงรุ่นเลยเนาะ มาดูในส่วนของหลังคานะ แหลกหลังคาต่างๆก็แข็งแรงนะ เดิม part เดิมโรงงานทั้งสิ้นเลยนะครับ หลังคาสวยๆนะ เหลี่ยมลอนต่างๆนะครับนี่ ไม่มีบุบไม่มีบุ๋มนะ สีไม่ด้านนะ อาจจะมีรอยฝุ่นบ้างนะครับ รถ ช่วงนี้เนาะ หน้าหนาวลมแรงนะครับ พัดฝุ่นเข้ามานะครับ มือเปิดได้เป็นโครเมียมนะ อ่ะ ลืมให้ดูนะครับ นี่มือเปิดได้เป็นสีโครเมียม มาพร้อมกับเบ้ามือเปิดตัวนี้เป็นสีโครเมียมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มาดูภายในนะ โครงสร้างตัวรถนะครับ แผงประตูไม่มีช้ำไม่มีตำหนินะครับ สวยๆเลยนะ หัวน็อตซีลต่างๆเดิมๆนะครับ แผงประตูนะ สวยมากสะอาดสะอ้านนะครับ ภายในน่าใช้นะ รถครอบครัวนะครับ นี่ไปกันได้หลายคนเลยนะครับ ขึ้นเขานะ สบายๆนะครับ เครื่อง สามพัน นะ ไม่มีอืดแน่นอนนะครับ สครับเพจตรงรุ่นนะ เสา A สวยมาก ไม่มีตำหนิเลย เสา B หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะ โครงสร้างเดิมๆนะครับ มาดูเม็ดอาร์คกันนะ เม็ดอาร์คนะครับนี่ เม็ดอาร์คครบทุกเม็ดทุกจุดนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะ เม็ดอาร์คพวกนี้นะครับ เกิดขึ้นได้ยังไง เม็ดอาร์คพวกนี้เขาจะเชื่อมโดย robot โรงงานนะครับ robot โรงงานจะเชื่อมตัวถังเข้าด้วยกัน แล้วเกิดเป็นเม็ดอาร์คเม็ด spot พวกนี้นะครับ หากเม็ดอาร์คเม็ด spot พวกนี้หายไปนะ สันนิษฐานได้เลยว่ารถคันนั้นน่ะเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะครับ หากเม็ดเนี่ยยังอยู่นะครับ นี่คือรถเดิมนะครับ ยินดีด้วยคนได้รถเดิมๆไปใช้นะครับ ภายในจะคุมโทนไปด้วยสี สีเบจเข้มๆนิดนึงนะครับ ตัดกับสีเทาเนาะ คอนโซลด้านหน้านะครับ ขับสองนะคันนี้เบาะฝั่งคนขับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับสำหรับตัวนี้ มาดูด้านหลังนะครับ แผงประตูไม่มีช้ำไม่มีตำหนินะครับ หัวน็อตเดิมๆนะ ซีลเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ แผงประตูเนี่ยสะอาดสะอ้าน ภายในนะผมพามาดูภายในนะครับเบาะของเขานะสามารถพับได้นะครับ พับได้แบบนี้นะตามตัวอย่างนี้นะครับพับภายในเนี่ยจะกว้างเก็บของได้เยอะนะครับแอร์ราวมีให้นะครับเย็นแน่นอนนะครับ นี่ สะอาดสะอ้านนะภายในน่าใช้นะครับมาดูโครงสร้างกันนะโครงสร้างเม็ดอาร์คต่างๆนะคมชัดนะครับมีครบทุกเม็ดทุกจุดแน่นอนนี่โครงสร้างเดิมๆนะครับคันนี้นะสวยมากน่าใช้นะครับ มาดูในส่วนของล้อหลังกันบ้างนะครับล้อหลังนะระบบเบรกด้านหน้าจะได้เป็นดิสนะครับด้านหลังจะได้เป็นดัมนะครับมาดูซุ้มล้อภายในโครงสร้างต่างๆนะครับคัสซีสวยๆนะไม่มีรอยสนิมนะครับไม่มีรอยผุกร่อนหรือว่ารอยตัดต่อตัดแต่งตัวถังแต่อย่างใดนะครับโครงสร้างเดิมๆกิ๊บๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ ผิวพรรณเนี่ยต้องบอกว่าสีเต็มเลยสีเงานะครับไฟด้านหลังนะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับนี่ไฟสวยๆเลยไม่แตกไม่ร้าวนะครับกล้องมองหลังมีให้นะคันนี้มีกล้องหน้ากล้องหลังให้เรียบร้อยหมดแล้วกระจกหลังมีไล่ฝ้ามาให้นะครับมาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนนะไฟเบรกดวงที่สามอยู่ที่สปอยเลอร์ด้านบนนะครับไฟทับทิมสองดวงมีให้ที่กันชนท้ายนะครับมาดูช่วงล่างกันยางอะไหล่มีให้นะครับ ช่วงล่างนะเฟืองท้ายไม่มีหยดไหลเยิ้มนะครับ ท่อเดิมนะ โช้คเดิมนะครับสปริงเดิมๆนะครับไม่ได้ไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะสำหรับคันนี้ มาดูโครงสร้างภายในตัวรถกันนะครับภายในนี่เบาะคู่หลังสุดนะจะพับแขวนได้นะครับเบาะตัวกลางเนี่ยสามารถพับได้นะพับได้ไปชิดกับเบาะตัวหน้าเลยนะครับภายในเขาจะกว้างขวางนะนอนได้นะครับ มาดูโครงสร้างด้านหลังนะครับเม็ดอาร์ครางน้ำต่างๆนะครับเดิมๆเลยนะครับสติกเกอร์เหรียญบาทยังอยู่นะหากรถเกิดอุบัติเหตุมานะครับสติกเกอร์เหรียญบาทตัวนี้จะหายไปอย่างแน่นอนนะครับ ด้านหลังนะฝาท้ายไม่มีการแกะการไขเลยนะครับหัวน็อตฝาท้ายไม่มีขยับเขยื้อนนะครับนี่ หัวน็อตเดิมๆนะไม่มีแกะไม่มีไขเลยรางน้ำเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ สวยมากด้านหลังนะครับเม็ดอาร์คสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบถ้วนเลยนะครับภายในนะสะอาดสะอ้านกว้างขวางนะครับ อุปกรณ์แม่แรงมีให้ยางอะไหล่มีครบนะครับอุปกรณ์ถือว่ามีครบเลย สำหรับคันนี้นะครับมาดูฝาท้ายกันนะนี่ ไม่มีตำหนินะ สวยน่าใช้นะครับนี่ ซีลเนี่ยเล็บจิกเข้านะนิ่มๆเลยนะครับ หากท่านใดนะสะดวกมารับชมด้วยตนเองซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งสามารถมารับชมได้ทุกวันเลยนะครับไม่มีวันหยุดเลย เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะครับยินดีให้บริการเลยนะติดต่อผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง สาม เก้า ห้า ห้าเบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับผิวพรรณนะ สะอาดสะอ้านมากนะครับนี่เนียนๆเลยไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรอยบุ๋มนะครับ สีเต็มคันนี้นะครับ มาดูฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่านะครับ ฝั่งคนขับนะแผงประตู ไม่มีช้ำไม่มีตำหนิเช่นเดียวกันนะซีลหัวน็อตต่างๆเนี่ยโครงสร้างเดิม part เดิมโรงงานเลยนะครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้บานคนขับนะครับ มือเปิดได้เป็นสีโครเมียมนะ แก้มด้านหน้าหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ ซอกประตูเนี่ยสะอาดสะอ้านนะ scuff plate Fortuner ตรงรุ่นเลยมีให้ด้วย ประตูนะครับเสาบีนะฝั่งคนขับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ โครงสร้างเดิมๆ สติกเกอร์ตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานมีให้นะครับ สวยมาก นะครับเม็ดอาร์คครบทุกเม็ดทุกจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ หากรถหงายท้องมาหรือตะแคงข้างมานะ เม็ดอาร์คพวกนี้หายไปอย่างแน่นอนนะครับ เนื่องจากรถก็ต้องมีการโป๊สีใหม่นะครับ ต้องมีการดึงนะครับ ต้องมีการพ่นสีนะเม็ดอาร์คเขาก็จะเลือนลางหายไปนะครับ แต่นี้นะคันนี้เม็ดอาร์คเนี่ยอยู่ครบทุกเม็ดทุกจุดเลยนะครับ ภายในนะครับนี่พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะ ตัดด้วยสีดำตรงนี้นะครับ สวยเลยนะครับ พวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายเนี่ยควบคุมเครื่องเสียงได้ รับสายวางสายได้นะครับ ฝั่งขวาควบคุมหน้าจอเรือนไมล์ได้นะแอร์แบ็กมีให้คู่หน้านะครับ ที่สำคัญมี cruise control ให้ด้วยนะ ตัวก้านดำตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะควบคุมความเร็วได้นะครับ เอาไว้ล็อกความเร็วนะ เวลาขับไปต่างจังหวัดเนี่ย เราจะได้ไม่เมื่อยนะครับ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับ เบาะนะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับนี่ ปรับได้ หก ทิศทางนะ ปรับได้ หก ระดับนะครับ ใช้งานได้ปกตินะ ในส่วนของเบาะตัวนี้นะครับ เบาะสะอาดสะอ้านนะครับนี่ เบาะเป็นเบาะหนังนะ ไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นนะครับ ทั้งคันเลยเนาะ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูหลังคาก่อนนะครับ คันนี้นะมีกล้องหน้าหลังให้ด้วยนะ แถมให้กันไปเลยนะครับ ด้านบนหลังคาไม่มีรอยเจิม ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดนะครับนี่ น่าใช้นะครับ คันนี้นะ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ไม่มีกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพคอนโซล คอนโซลไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ สะอาดสะอ้านนะครับนี่ แอร์แบ็กมีให้นะครับ คู่หน้าเนาะ วิทยุเดิมโรงงานเลยนะ ตัวนี้ ใช้งานได้ปกตินะ ผมขออนุญาตไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวคลิปผมจะลงไม่ได้นะ แอร์เป็นระบบออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติ ช่องเสียบชาร์จไฟต่างๆนะครับ มีให้ครบถ้วนนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ถือว่าสมบูรณ์มากนะคันนี้ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะ นี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ มาดูกันนะ อันนี้เป็นใบสคบนะครับ รายละเอียดของตัวรถคันนี้นะ ออกโดยบริษัทนะครับ ปีหนึ่งสามนะ ห้าเจ็ดเก้านะครับ ไมล์แสนหก ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะ ถ้ามีรายได้เป็นสองเท่าของค่างวดเนี่ย สามารถออกคนเดียวได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับว่าเป็นยังไง มาดูเบาะ ภายในนะครับ ประตูนะไม่มีช้ำไม่มีตำหนิเช่นเดียวกันนะครับกระเป๋าจิงโจ้มีให้ทั้งสองฝั่งนะเก็บเอกสารเก็บสัมภาระต่างๆได้ นะครับ เบาะสะอาดสะอ้านนะ ประมาณนี้นะครับหากท่านใดสนใจนะ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการเลยนะครับเดี๋ยวพาไปรับชมในส่วนของหน้าห้องเครื่องและตัวเครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่าครับผม มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้ได้เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี Common Rail นะครับสี่สูบสิบหกวาล์วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงม้าเครื่อง สามพัน นะน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับเครื่องดีเซลนะเครื่องแห้งๆเลยนะครับเสียงเพราะมากคันนี้ นี่ รอยมาร์กสีแต้มสีนะก็ยังมีให้เห็นอยู่เลยนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเครื่องแห้งนะครับเสียงเพราะๆนะ ท่อเดิม วี เอ็น Turbo มีให้นะครับเครื่อง สามพัน วี เอ็น Turbo นะเทอร์โบแปรผันตัวนี้นะครับอัตราเร่งเนี่ย แรงแน่นอนนะครับ หม้อลมปั๊มเบรกไม่มีรั่วไม่มีซึมระบบเบรก เอ บี เอส มีให้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยสมบูรณ์มากนะครับนี่ หม้อพักน้ำน้ำยาหล่อเย็นต่างๆอยู่ในเกณฑ์ปกติทั้งสิ้นเลยมาร์กสีแต้มสีต่างๆนะ ครบเลยนะครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้ปกติแบตปีหกหกเลยนะเดือนแปดนะครับ นี่ เสียงเพราะๆเครื่องเกียร์คลัตช์ต่างๆนะ ใช้งานได้ปกตินะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนได้คันนี้ไปใช้งานนะครับมาดูโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับด้านหน้านะคาน สติกเกอร์เหรียญบาทนะครับปั๊ม L ปั๊ม R สองฝั่งเนี่ยอยู่ครบแน่นอนนะครับแผ่นเพจนะเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังตรงแน่นอนนะครับหมุดเดิมเพจเดิมไม่ยับไม่ย่นไม่ยุยี่นะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะแก้มนะครับไม่เคยแกะเลยหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะครับฝากระโปรงนะครับอาจจะมีขยับเขยื้อนบ้างเนาะรถหลายปีแล้วนะครับพวกสะเก็ดหินเนี่ยฝากระโปรงเนี่ยย่อมมีแน่นอนนะครับถอดไปเก็บงานเท่านั้นนะเป็นฝาแท้ฝาเดิมนะครับสติกเกอร์เหรียญบาทสติกเกอร์น้ำยาแอร์ก็ยังอยู่นะครับฉนวนกันความร้อนนะไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะครับตัวนี้ฝาแท้ฝาเดิมแน่นอนตาปั๊มโตโยต้าชัดๆแบบนี้นะครับนี่ แก้มนะครับด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยหัวน็อตเขามีไม่ขยับเลยนะครับคานต่างๆนะสีสวยเสมอกันเลยนะครับปั๊ม R ปั๊ม L ทั้งสองฝั่งก็อยู่ครบเลยนะครับที่สำคัญนะนี่ ตัวเลขคานหน้าก็ยังอยู่นะครับมาดูด้านล่างนะว่าด้านล่างมีอุบัติเหตุไหมนะครับคานก็ยังตรงๆนะไม่มีบิดเบี้ยวเสียรูปแต่อย่างใดนะครับคานด้านล่างที่เป็นเหล็กนะครับ ไม่หักไม่งอนะ สวยมากคันนี้นะครับหากท่านใดสนใจนะ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี ขับสองคันนี้นะครับติดต่อเข้ามาผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง สาม เก้า ห้า ห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ